สวัสดีค่ะ พบกับแปมเหมือนเดิมนะคะ กับช่องรถมือสองป๋อมแป๋มรีวิวนะคะ วันนี้นะนี่เติมสต็อกมาอีกหนึ่งคันนะคะ เอาใจวัยรุ่นนะคะ กลุ่มนักศึกษาซื้อรถคันแรก หรือชอบรถสีสดๆนะคะ จะไปทำงานก็ได้เลยนะคะ คันนี้บอกเลยนะว่าเป็นรุ่นยอดฮิต ยอดนิยมนะคะ ตลอดกาลมานานแล้วไม่ว่าจะโฉมไหนก็ตาม เป็นเจ้า Toyota Vios ค่ะลูกค้า นะคะ บอกเลยนะคันนี้จะวิ่งใกล้วิ่งไกลได้หมดเลยนะคะ สปีดเขามาเต็มเลยนะอ่าบอกเลยคันนี้สวยจริงๆค่ะ สวยสะดุดตาตั้งแต่แรกพบเลยนะคะ นี่จะถูกจะแพงก็ขอแดงไว้ก่อนนะ นี่คันนี้นะคะเป็นเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า จี นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ หนึ่งจุดห้า จี นะ G ก็คือเป็นเกรดรุ่นแบบท็อปๆเลยนะคะ ลูกค้าอ่ะคันนี้นะคะปี สองพันสิบแปด ไมล์ไม่เยอะเลยค่ะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ เราขายไม่ถึง สี่แสน นะคันนี้ผ่อนสบายๆ คันนี้ราคาเพียงแค่ สี่แสน เอ้ย ขอโทษค่ะ ราคาเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะนะคะ ส่วนโปรโมชั่นนะคะ ใครต้องการใช้เอ่อออกรถแบบไม่ใช้เงินดาวน์คันนี้ได้เลยนะ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะ ผ่อนอย่างเดียวนะคะ คันนี้ถ้าฟรีดาวน์เนี่ยจะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ แปดพัน เศษ แปดพัน ต้นๆ อ่ะ ประมาณนี้หรือ เจ็ดพัน ปลายๆ ประมาณนี้นะคะ เนาะ เดี๋ยวเราพร้อมแล้วเราไปดูรถกันเลยดีกว่านะคะ นี่เจ้า Toyota Vios คันนี้นะคะ ไฟหน้านี่ได้มาเป็นไฟหน้าลูกแก้วแล้วนะ ก็คือไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ โปรเจคเตอร์หลอดเป็นฮาโลเจนนะ อ่า แล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daytime Daylight นะคะ มีให้ครบหมดเลย ส่องสว่างเวลากลางวันนะคะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้รถเขามีตัวนี้มาให้หมดแล้วนะ นี่จะส่องกลางคืนกลางวันมีให้หมดนะคะ ไฟหน้าสวยๆใสๆไม่แตกไม่มีร้าวนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะคะ คู่หน้ามาให้แล้วนะคะ ซื้อไปก็ใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ นี่มาครบเลยนะคะ กระจังหน้าสวยๆนะคะ แบบสปอร์ตเลยนะคะ แดงดำนี่ แดงตัดดำ แดงตัดเทานะคะ โดดเด่นเลยนะคะ ในส่วนของสี สีเนียนๆนะคะ สีเดิมๆบางๆแบบนี้นะคะ นี่ไม่มีกลับ สีไม่มีกลับนะคะ สีแดงนะคะ ตั้งแต่กำเนิดเลยนี่ นะจ๊ะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของตัวล้อรถนะคะ คันนี้ได้ล้อแม็กล้อเดิมจากโรงงานจากศูนย์เลยนะคะ นี่เป็นแม็กโตโยต้านี่สี่รูนะ อันนี้นะคะเป็นขอบ สิบห้า นะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ สิบห้า นะคะ ลูกค้า ดอกยางเยอะอยู่นะ ใช้ได้อีกยาวๆ พอนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ ตัวนี้เป็นปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ เดี๋ยวขอดูนิดนึงมันพับไฟฟ้าปะ พับไฟฟ้า พับไฟฟ้านะคะ ลูกค้า พับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้านะ อ่า มือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะ กระจกด้านข้าง กระจกแท้โตต้านะคะ มีสัญญาณเตือนการขโมยนะคะ Toyota Auto Alarm นี่ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะคะ นี่ใช้งานได้เลย ลูกค้าออกรถไปใช้เลย ฟิล์ม สาม เอ็ม ด้วยนะคะ ที่สำคัญได้ฟิล์มแบบแพงเลยนะ ภายในดีไซน์สวยงามมากเลย เดี๋ยวกลับมาตรงนี้ก่อน นี่ค่ะ ภายในสำหรับคันนี้พิเศษนะคะ เขาดีไซน์เป็นสี pink gold นะคะ ลูกค้า ไม่รู้ว่าในกล้องเฮ้ย ในกล้องชัดมากอะ่ะ เป็นสีออกชมพูชมพู glow glow นะคะ ดีไซน์สวยมากๆนะคะ นี่ จริงๆสาวๆก็ได้เลยนะเนี่ย ห้องโดยสารนะคะเป็นสีดำเบาะลายสปอร์ตนะคะ อันนี้เป็นเบาะแท้เดิมโรงงานนะคะ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้าไม่มีขาดไม่มีหักเขาเรียกว่าอะไร ไม่ขาดอะไม่ชำรุดนะคะ แต่ก็รอยยับอันนี้เป็นร่องรอยการใช้งานตามปกติ ถือว่าไม่มีผลกับการใช้งานนะคะ นี่เอาไปใช้ต่อได้ยาวๆนะคะ ในส่วนของตรงอื่นเนี่ย หน้าจอหน้าจอตัวนี้เป็นจอทัชสกรีนมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ เข้าเกียร์ถอยไม่ชนแน่นอนนะคะแอร์นะคะ นี่แอร์แบบออโต้ด้วยนะคะ ปรับอุณหภูมิในห้องโดยสารให้อัตโนมัตินะคะ มาพร้อมกับอะไรอีกอะอ่ะพวงมาลัยพวงมาลัยมีปุ่ม multifunction ให้แล้วนะคะ ควบคุมเครื่องเสียงอะไรได้เลยอ่ะโชว์เลขไมล์หน่อย ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกลับไม่มีกอนะคะ นี่ไมล์ที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันกว่าโลนะคะ ไม่เยอะนะ เอารถสวยๆนะคะ ไปใช้งานกันต่อยาวๆ คอนโซลเนียนๆเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ แต่ว่าคันนี้ก็บอกตรงนะ รถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะแปมก็จับมารีวิวเลยให้ดูสภาพ แต่ถ้าเรื่องของความสะอาดเดี๋ยวเราสปาให้ก่อนส่งมอบอยู่แล้ว ด้านข้างเป็นไงคะน็อตเนียนๆใสๆทุกตัวนะคะ ไม่มีแกะไม่มีไข ไม่เคยถอดทำสีหรือชนมาเลยนะ ตรงไหนมีแกะเดี๋ยวแปมก็จะโชว์แล้วก็ให้ดูเลยนะคะ มาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างสำหรับเจ้า Vios นะคะ ถือว่าห้องโดยสารไม่แคบเลยนะ นั่งสบายๆนะคะ เบาะนิ่มนะคะ เบาะสวยเดิมไม่ขาดนะคะ ไม่ชำรุดนะ ใช้ได้ยาวๆ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อเลยดีกว่านะคะสำหรับคันนี้ป่ะฝาท้ายนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนี่อ่ะด้านหลังนะคะ โลโก้ตัว G มีให้นะคะ ยังอยู่โลโก้ Vios อยู่ครบทุกตัวอักษรโครเมียมทุกชิ้น เนียนๆนะคะ ไม่มีขี้เกลือนะ เรียบๆเลยใสๆนะคะ ไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ ไฟใหม่ๆไม่เหลืองนะคะ นี่ดีไซน์เป็นเส้นโครเมียมแบบนี้นะคะ ตรงกลางหรูหราไฮโซสำหรับคันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยด้วยนะคะ นอกจากมีจอแล้วนะคะ มีเซ็นเซอร์ช่วยเตือนกะระยะถอยหลังให้ด้วย สองจุดนะคะ นี่ไม่ชนอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนภายในที่เก็บสัมภาระนะคะ ค่อนข้างที่จะค่อนข้างค่อนข้างที่จะกว้าง <laughs> ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ ลูกค้า นี่กว้างเลยแหละ จริงๆ แล้วก็มีอุปกรณ์ให้ครบเลยนะคะ นี่ ยางอะไหล่ แม่แรงอยู่ใต้เบาะด้านหน้านะคะ ถุงเครื่องมือมีให้ ฝาท้ายนะคะน็อตไม่ขยับไม่มีแกะไม่มีไข ไม่เคยถอดเลย ไม่มีชนท้ายนะคะ รวมถึงทั้งคันเนี่ยไม่มีชนหนักจมน้ำหรือพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะคะ เราตรวจรถ คิว ซี เข้าอย่างดีนะคะ ตรวจสภาพทุกอย่างนะคะ ถึงแม้ว่าลูกค้าออกรถไปแล้วนะคะ ก็สามารถเช็คประวัติได้นะคะ นี่ เช็คประวัติข้อมูลทุกคันได้เลย อ่าสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อน้องแปมเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก นะคะ แอดไลน์มาก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยดีกว่านะคะ อ่าฝั่งนี้หน่อย ฝั่งนี้ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะคะ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะ แต่ว่ารับประกันเลยว่าสวยเดิมนะคะ แต่ถ้ายังไม่เชื่อนะคะ มาดูรถจริงกับแปมได้ที่ร้านสนุ๊กคาร์นะคะ ถนนร่มเกล้าแถวมีนบุรีนะคะ ยังไม่ต้องเชื่อก็ได้นะ มาดูรถจริงก่อนได้นะคะอ่ะ นี่ซอกประตูอะไรก็เดี๋ยวเราจะส่องให้ดูนะคะ ทุกซอกทุกมุมนะคะ นี่ฝั่งซ้ายข้างคนขับ สำหรับ Vios คันนี้นะคะ แอร์แบ็กจะเป็นคู่หน้าอยู่นะ อืมก็คือรุ่นยอดฮิตเลยนะคะ อันนี้คือก่อนที่มันจะเปลี่ยนเป็นโฉมสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ อันนี้เป็นรุ่นรองท็อปเลยนะ ท็อปท็อปเลยแหละ เพราะว่ามันมีอันนี้ตัว G แล้วมันก็จะมีตัว S อีกรุ่นหนึ่งนะคะ อ่ะ นี่อ่ะยังยังไม่พอส่องเข้าไปส่องเข้าไปค่ะ ซอกประตูนะคะ เมื่อกี้ฝั่งขวาไปแล้วฝั่งซ้ายบ้าง มีเพจด้วยนี่สามารถดูได้เลยนะคะ เลขเครื่องเลขถังปีผลิตเราชัดเจนอยู่แล้วนะ นี่เห็นไหมคะปลายปีสิบแปดด้วยสำหรับคันนี้นะคะ นี่เลขเครื่องเลขถังเช็คข้อมูลเครดิตเอ้ยข้อมูลประวัติของตัวรถได้เลยนะคะ ที่ศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศเนี่ยเช็คได้นะ อ่ะต่อไปนะคะแปมจะพาลูกค้าไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องเจ้าคันนี้กันบ้างนะคะ มา ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะคะ ตัวนี้รองรับน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้า รวมถึง อี ยี่สิบ นะคะ อ่ะ คันนี้นะคะ สวยๆ เดิมๆเลยนะคะ ทุกจุดนะคะ เครื่องเกียร์เดิมหมดนะคะ ไม่มีดัดแปลงผ่าเครื่องหรืออะไรใดๆมานะคะ น้ำมันเครื่องไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะคะ ก่อนส่งมอบน้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนถ่ายให้นะ อ่า ตัวโครงสร้างนะคะ ไม่มีคดไม่มีงอเลยนะ ดูรถมือสองดูไม่ยากค่ะ นี่ ตรงๆเนียนๆสวยๆนะคะน็อตไม่ขยับนะ นี่ค่ะ เดิมๆเลยนะคะ เหลี่ยมคมชัดนะคะเมคอาร์ตคมกลมชัดทุกจุด นี่แก้มซ้ายดูได้นะคะอ่าแต่มีนิดนึงนะคะ ในส่วนของฝาหน้านะคะ ฝาหน้ามีแกะทำสีเก็บงานนะคะสะเก็ดหินอะไรพวกนี้ทั่วไป แต่ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ ฝาหน้าแท้เดิมนะคะ แค่ถอดทำสีเฉยๆนะคะ นี่แท้เดิมตรงไหนนี่ค่ะ มีโลโก้โตโยต้านะคะ ปั๊มตา นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็รอยซีลอะไรก็คือดูได้นะคะ รอยซีลของตัวฝาหน้านะคะ รวมถึงตัวนี่ ไอสติกเกอร์คำเตือนข้อควรระวังอะไรพวกนี้นะ นี่ค่ะ มาดูได้นะคะ แก้มขวาอะไรอย่างนี้ก็ส่องเข้าไปเลยนะคะ นี่น็อตไม่ขยับเลยนะคะเมคอาร์ตคมกลมชัดทุกจุดนะคะ โครงสร้างตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอนะคะ ระบบความปลอดภัยอะไรก็คือมีให้ครบหมดแล้วนะคะสำหรับเจ้า Vios คันนี้นะ นี่สำหรับใครนะคะที่ถูกใจคันนี้รีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะ รีบติดต่อ inbox ทักไลน์นะคะ หรือโทรมาหาแปมเลยนะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก หรือสะดวกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะตอบโจทย์เลยนะสำหรับใครที่จะวิ่งใกล้วิ่งไกลนะคะ ได้หมดเลยนะ ตัวนี้เครื่อง พันห้าร้อย นะคะ รอบดีมาไวออกตัวดีเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้กินน้ำมันจนมากเกินไปนะอ่ะก็สรุปรุ่นรถก่อนนะคะ คันนี้เป็นเจ้า Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาเราต้องขายเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไม่ไม่เยอะเลยนะคะ ไม่อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลนะคะ กับสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ฟรีดาวน์จัดเต็มไปเลยผ่อนนะคะ อาจจะอยู่ที่ แปดพัน เศษนะคะ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์นะ ซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดอะไรแบบมีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านนะคะ หรือต้องการซื้อสดก็ได้เช่นกันนะคะอ่าก็ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นนะคะ นอกจากฟรีดาวน์แล้วนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มที่ สองจุดเจ็ดเก้า สำหรับคันนี้ นะ แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษคือเราขยาย warranty ให้คุณลูกค้าแล้วนะคะ ออกรถไปเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะคือเรื่องของการรับประกันนะคะ เราขยาย warranty ถึง หก เดือนให้เลยนะคะ แถมฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ด้วยนะคะ ใช้ได้ หนึ่ง ปีเลยทั่วประเทศเรามีบัตรการ์ดให้เลยนะคะ มีช่างดูแลให้ถึงที่เลยนะคะ ก็ถูกใจนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะคะ แบบมีรถสวยๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มาให้ลูกค้าได้เลือกชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่รับชมแปมจนจบคลิปนะคะสำหรับวันนี้เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ